สวัสดีครับ ร้านแสงอยู่คงนะครับ จังหวัดอุบล วันนี้เราจะมารีวิวโคมถนนสปอตไลท์ LED นะฮะ สรรพคุณนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะเป็นโซลาร์เซลล์ โคมจะติด เฉพาะเมื่อไม่มีแสงสว่างเท่านั้นนะครับ หรือตอนกลางคืนนะครับ ให้แสงสว่าง 8-20% เมื่อตรวจ ไม่พบการเคลื่อนไหวนะครับ ให้แสงสว่าง 100% นะครับ เมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหวนะฮะ เปิดได้ต่อเนื่องสูงสุด 36 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะฮะ
เร็วกว่า
โคมตัวนี้นะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มนะฮะ ครับ
ไม่ต้องอ่านละ
โคมตัวนี้ครับมีรีโมทนะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ครับ มีเสายึดแถมให้นะครับ ตัวโคมเป็นโซลาร์เซลล์ข้างหลังติดแผงข้างหลังเลยครับ ไม่ยุ่งยากครับ แค่ ติดตั้งใส่เสาแล้วก็ยึด แค่นี้ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องเดินสายครับ นี่ครับ วิธีการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะฮะ มีอุปกรณ์ให้มาครบนะครับ ฮุกยึดอันนั้นนี่ ครับ
รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
รุ่นเก่าเราก็ยังมีขายนะครับ รุ่นเก่าของเรา นะครับ
ทำไมอ่ะอืม
นี่นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่าของเรานะครับ กับรุ่นใหม่ ครับ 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 สนใจติดต่อ Line เลยนะครับ SYKUBON นะครับ ครับ ขอบคุณครับ